Yeah. 나도 좋아 치킨에 맥주 또 매일 꿈 같은 하루를 보내요. 어, 누가 날 좀 잡아줘. 기분 날아가겠어. 뭘 사줘도 너 말고 다른 여자는 싫어.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้แน่นอนว่าหัวข้อคลิปก็บอกแล้วนะคะว่าเราจะมาแต่งหน้าลุคนี้กันซึ่งลุคเนี้ยก็แต่งไปแต่งมาก็เลยได้ลุคแบบว่าตาซอมบี้ซึ่งฉันเรียกลุคเนี้ยว่าตาซอมบี้แต่ก็คือเป็นตาแบบ dark dark ที่เราไม่เคยแต่งออกไปแบบ ใช้ชีวิตจริงจังส่วนโทนสีปากนะคะก็จะเป็นโทนแบบชมพูนูดนูดธรรมดาหวังว่าจะชอบก็ไปดูกันเลยว่าแต่งลุคนี้ยังไงบ้างนะคะก็ไป ย้ายตัวไปดูกันตอนที่เราเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาแต่งหน้ากันดีกว่านะคะก็ตอนแรกคือแก้วลงกันแดดไปแล้วนะคะอันนี้เป็นของชาเม่นะคะ สำหรับ primer นะคะเราก็จะใช้เป็นตัวนี้เพื่อให้แบบติดทนแต่จริงๆแล้วเวลาอยู่ที่อากาศหนาว makeup มันแบบมันแน่นกว่าอยู่เมืองร้อนอยู่แล้วมันไม่ค่อยหลุดนะสำหรับแก้วอะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นกันแดดในตัวแล้วก็เป็นซิลิโคนด้วย ก็คือเราจะทาตรงเนี้ยเขาก็จะเป็น primer พวกพรางรูขุมขนก็จะใช้แค่แบบช่วงตรงรูขุมขนของแก้วแค่นั้นอะที่มันแบบกว้างๆตรงเนี้ยมันกว้าง วันนี้นะคะเราจะใช้ cushion เอานะคะเป็น cushion ของ Cute Press ซึ่งสีอะคิดว่าน่าจะโอเคนะอันนี้ก็คือเป็นการแบบมาลองครั้งแรกความน่ารักอันนี้เป็น Cute Press Let the Adventure Begin นะคะเป็นรุ่น Oil Control Cushion Foundation มี spf ห้าสิบบวก pa บวกบวกบวกนะคะสีเบอร์สองนะคะถ้าเป็นหน้าน้องช้างก็จะเป็นสีเบอร์สองสีเบอร์สองคือไปได้กับผิวแก้วมากๆ นะคะอาจจะไม่ต่างกันเพราะว่าสีอ่ะมันค่อนข้างเข้ากับผิวนะแต่ถ้าดูดีๆก็คือรอยตรงเนี้ยก็คือปกปิดได้ประมาณนิดนึงนะคะและหน้าก็ดูกริบขึ้นใต้ตาดูแบบดูดีขึ้นนะจ๊ะทุกคน คอนซีลเลอร์เราใช้ของ NARS นะคะเป็น creamy concealer เป็นสีคัสตาร์ดตัวนี้คือกลับมาใช้ใหม่แล้วก็คือชอบ ลงแน่นๆได้ ถ้าเป็นอากาศแบบอากาศเย็นๆอะ ลงรองพื้นแน่นๆได้นะแต่ถ้าอากาศร้อนอะแก้วชอบลงรองพื้นแบบน้อยมากๆเพราะไม่งั้นอะมันจะแบบ มันจะทำให้หน้าแบบหน้าเมือกได้ง่าย จากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเซตกันต่อด้วยแป้งนะคะวันนี้จะใช้แป้งของ The Body Shop นะคะเดี๋ยวจะเขียนให้อีกทีหนึ่งใต้คลิปนะคะไม่ได้ทาหนักมากแค่เซตช่วงที่คิดว่าจะมัน นะคะ แค่แบบช่วงเนี้ยตรงช่วงจมูก แก้ม หน้าผากก็คือจะทั่วหน้าแล้วนะอีกนิดนึง มาเขียนคิ้วกันเถิดคิ้ววันนี้เราจะใช้เป็นแบบฝุ่นนะคะ ของ Vie Cosmetics อันนี้เป็นที่เขียนคิ้วแบบหน้าตาแบบนี้ ใช้ไปแล้วหนึ่งรอบแล้วรู้สึกแบบเสียงแห้ง <laughs> แล้วรู้สึกประทับใจนะคะก็เลยหยิบมาใช้ต่อแล้วคือแปรงเขาก็คือมีแบบที่ปัดขนให้จิ๋วๆอาจจะต้องปัดขนก่อน แต่ถ้าใครที่แบบยังไม่มีคิ้วที่แบบเป็นทรงมากอะถ้าลงทุนนิดนึงก็คือไปให้ร้านอะแว็กให้แก้วคิดว่าแว็กคิ้วแล้วแบบชีวิตเปลี่ยนเลยอะ มันทำให้เราจัดทรงคิ้วได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าใครที่แบบไม่มีเวลาจริงๆอะสามารถดูคลิปกันคิ้วเองของแก้วได้นะคะแต่ว่ามันก็จะดิบๆหน่อยแล้วก็นานมากแล้วใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายแต่แก้วก็คือกันแบบนั้นเลยอะไม่ได้ทำอะไรใหม่ถ้าทำเองก็คือสไตล์นั้นแหละ คือพี่ที่แว็กก็บอกว่ามันก็ไม่เท่ากันหรอกแต่ก็พยายามเต็มที่ให้ให้เท่ากันให้เรานะก็ ก็ได้ประมาณนี้ออกมานะจ๊ะ ซึ่งแก้วคิดซึ่งอีกแหละแก้วคิดว่าน่าจะปัดมาสคาร่าคิ้วหน่อยจะเป็นสีน้ำตาลทองอะ เวลาเราปัดมาสคาร่าคิ้วก็คือจะปัดขึ้นก่อน ย้อนขึ้นมา แล้วก็ปัดกลับ เรามากันที่ดวงตาบ้างดีกว่านะคะตาเลือกยากมากว่าจะใช้อะไร ก็หยิบตัว palette ของชูตัวนี้มามันจะเป็นโทนแบบ อย่างนี้ ก็จะใช้สีแบบอย่างนี้ ทา ที่ตา โทนแบบม่วงแต่ว่าม่วง ม่วงเข้มอะ สีเนื้ออายแชโดว์ของชูคือแบบละมุนมากเราจะใช้โทนม่วงอันนี้ คือเขาจะเป็นม่วงแบบเข้มๆมาระบาย ก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะมาที่ชั้นพับตา อย่างเงี้ย แล้วก็มาใต้ล่างนะคะ ขอให้เรียกสีตานี้ว่าสีตาซอมบี้ <laughs> คือเราจะไม่ soft ตั้งแต่สีปากที่เราเลือกแล้วไง ก็เลยแบบอ่ะไป ไปอย่างนี้ เป็นน้ำตาลแบบฝั่งเข้มมากๆ จะได้แบบไล่ระดับสี ความชัดลึกเกินไปนะคะ รู้สึกว่ามันแบบมัน dark ดีแล้วอะไม่ไม่ไม่อยากเพิ่มความวิ้งให้มันมาแบบมากบสี dark dark ของตาเราวันนี้ ก็อันนี้พูดบ่อยแล้วนะคะ ที่ดัดขนตาของ Beauty Buffet แล้วก็มาสคาร่า Mille ช่วงนี้ชอบมาสคาร่า Mille ตัวนี้นะ เพราะว่ามันกำลังหนืดได้ที่เราดัดให้งอนๆ แล้วก็ปัดขนตาให้แบบสะพรึง ไม่เขียนอายไลเนอร์อะไรทั้งนั้น ตอนแรกแบบจะเขียนแต่ว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวมันมากบ ตาที่ dark dark ของเราอีกแหละ <laughs> เดี๋ยวมันมากบตาซอมบี้ของฉัน นี่คือเนื้อตาซอมบี้ของฉันแหละ แก้มนะคะ แล้วก็ shading ของเราวันนี้เราจะใช้ของ Vie Cosmetics อันนี้นะคะ ตัวเนี้ยแก้วใช้ในแบบ mini mini how to สั้นๆไปแล้ว แล้วรู้สึกชอบแล้วก็ใช้ต่อหลังจากนั้นอะหลายมาเพราะว่าสีแก้มเขาก็สวยมากทุกคน แต่วันนี้เราจะแบบ soft ๆที่ที่แก้มนะคะ ให้ตาเราเด่นๆ ก็เลยจะแบบ เดี๋ยวดูก่อน ก็น่าจะทาสีส้มเลย แต่ว่าปัดกรอบหน้าก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็เฉดให้เป็นกรอบหน้าแบบจริงจัง แก้มนะคะ จะทาสีส้มอันนี้ นิดเดียวจริงๆ ตรงที่เรา shading ไปแค่เนี้ย นี่คือลุคจะไปดูซากุระที่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า แล้วแต่งหน้าไปซะ dark เชียวจะได้แก้มประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้ก็แบบแอบลบไปเบาๆ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเยอะไป มาถึงสีลิปนะคะ แน่นอนว่าสีลิปอะเราเลือกมา dark dark ไง ตาเราก็เลยจะไปในโทนนี้ สีลิปเป็นของศรีจันทร์นะคะ เป็นรุ่นใหม่ของเขา ซึ่งอันเนี้ย เขามาเป็นแบบนาฬิกามาให้เลย แก้วก็ไม่น่าจะได้รีวิวหรือว่าอะไร ก็เลยหยิบมาลองในคลิปนี้เลยนะคะ ว่าสีสวยไหม แก้วเลือกเป็นเบอร์เจ็ดนาฬิกานะคะ คือเขาเก๋ๆ ตรงที่แบบเนี่ยเจ็ดโมงเช้า แล้วก็สองทุ่ม nude nude แก้วลองมาแล้วที่บ้านนะคะ ก็คือจะนูดอันหนึ่งแล้วก็จะเป็นสีแบบ dark dark อันนี้อันหนึ่งก็คือทานูดทั่วปากแล้วก็ทา dark ข้างใน เวลาถ่ายรูปออกมาถ้านูดอะแก้วบางทีแก้วเอาไม่รอด เพราะว่านูดมาก แล้วสีปากก็จะดูแบบ แก้วป่วย แต่ตาเนี้ยคือสีนี้ได้เลยนะ แต่ตาในวันนี้ของเราคือไปนูดก็สวย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ how to แต่งหน้าลุคนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองหรือว่าได้ลุคที่คิดว่าอยากจะแต่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลย ข้อมูลผลิตภัณฑ์ก็จะใส่ให้ตรง description box ด้านล่างนะคะ คลิกต้องคลิกเปิดดูนะคะ ถึงจะเห็น ก็ลืมบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ปูซานประเทศเกาหลี ถ้าใครที่สนใจ vlog หรือว่าสนใจเรื่องกินต่างๆ ไปที่ช่องแก้ว vlog ได้นะจ๊ะ เพราะว่าก็จะอยู่ในช่องนั้น ส่วนช่องนี้ของเราก็จะเป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็ beauty แต่งตัวนู่นนี่นั่นต่างๆ ที่รู้สึกว่าสวยก็จะลงช่องนี้นะคะค่ะจะบอกว่าอากาศที่นี่เอาย้ำกันอีกที อยู่ที่ประมาณแบบสิบกว่าเองอะแก คือแบบสิบสี่ สิบสอง สิบเอ็ด อะไรประมาณเนี้ย ก็นั่นแหละนะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย